ครับ วันนี้พามาดูหวายครับ หวายป่า แต่ก็เราปลูกไม่ใช่หวายขม หวายใหญ่ หวายกินหน่อ ปลูกปีที่แล้วครับ หวายนี่รู้สึกว่าจะอยู่ได้ครับ อยู่กับป่ายางผสม ตามร่องสวนยาง ถือว่าเขางามอยู่ครับ เขามีหนาม นี่ครับ นี่ปลูกไปเยอะ ประมาณสัก 50 ต้นนะครับ นี่หวาย ก็ถือว่างาม ถือว่าสอบผ่าน ถ้าปีนี้เขาก็คงจะงามอะ แต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาเลย ปลูกไปยาวไปนะครับ ปลูกผสมผสานไป นี่ข่า ต้นข่า ข่าป่า ไม่ใช่ข่าบ้านนะ หลังแล้วต้นประดู่ นี่เป็นต้นผักติ้วครับ ตัดหญ้าออกให้เขา แต่ตัดยังไม่เสร็จครับ ยังรกอยู่ นี่ต้นกระบก เราเก็บต้นไม้ไว้อะ มีต้นกล้าเราได้มา ต้นเล็กต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่เขาก็จะงามไวหน่อย อันนี้ประดู่ เราเก็บไว้ เอาเก่งธรรมชาติให้เขานะ เป็นการทดลองอยู่ครับ คงจะหลายปีกว่าจะได้เก็บไปแกงได้ ส่วนนี้ทั้งกระบกประดู่อยู่ใกล้ๆ กัน เราเก็บไว้ ถ้าต้นเขางามแล้วก็เก็บไว้ทำบ้าน ถ้าต้นไม่สวยแล้วก็เผาถ่าน นี่ก็ต้น เขาเรียกอะไรไม่รู้ ต้นอลัง ไม่รู้ ดอกเขาจะสวย ดอกสีเหลือง เราก็เก็บไว้ ครับ ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กันนะครับ เผื่อมีอะไรมีสาระดีๆ จะได้ลงให้กันได้ดูไปเรื่อยๆครับ ก็ทำอย่างเงี้ยทำเกษตรผสมผสาน กรีดยาง ข้างล่างก็จะเป็น ที่นาครับ ทำนาอยู่ประมาณ5 ไร่ ยังไม่ได้ ทำนะครับป่าหญ้ารกเต็มเลยยังไม่ได้ดำนาเลย ครับ อย่าลืมกดติดตามมาด้วย เดี๋ยวมีสาระดีๆ เรื่อง อยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมาได้ครับ ผมทำหลายอย่าง ทำไปเรื่อยๆ ครับ อย่าลืมกดติดตามมาด้วยครับ